สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family <laughs> เอาไปหนึ่งกำมือ ไปให้ไก่ วันนี้พามาดูการให้ข้าวไก่ยามเย็นครับผม วันนี้ไก่แข็งแรงมาก ไก่กลับมาฟื้นสภาพแล้วนะครับ หลังจากที่พี่เอฟเปลี่ยนหลังคาเล้าไก่ไปแล้ว ฝนตกมา 2-3 วันแล้ว ตอนนี้ พื้นเล้าไก่ไม่เปียกไม่แฉะนะครับ ผมก็เลย ไม่มีลูกไก่ป่วยแล้ว ก็จะมีแต่ลูกไก่ที่ ทะเลาะกัน แล้วก็ โทรมเล็กน้อย ถึงปานกลาง ตอนนี้ลูกไก่ก็เริ่มโตแล้วครับ ไก่ ตะกอน้อยๆก็เริ่มจะยิงๆขึ้นมาแล้วก็ดูสวยงามดีอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานก็จะมีไก่หนุ่ม ขึ้นฝูง ประมาณ10ตัว นะครับแต่ไก่หนุ่มขึ้นฝูงก็จะมีสักประมาณ10ตัวก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ก็จะมีพอแบ่งให้ ไก่หนุ่มนะครับให้ FC ที่ถามใส่เข้ามานะแต่ต้องรอกันหน่อย น่าจะอีก สักระยะหนึ่งเห็นไหมตัวนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเริ่มหัดขันแล้ว มีหลายตัวอยู่นะครับหัดขันตอนนี้ข้าวโพดหมดนะครับพี่เอฟเลยให้กินข้าวเปลือกเป็นหลัก เปลืองมากครับไก่ที่เคยกินข้าวโพดมาก่อนเนี่ยพอให้กินข้าวเปลือกเนี่ยเขาจะ ย่อยง่ายนะก็จะประมาณว่าเหมือนจะเปลืองข้าวเปลือกหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้น้องเดียวรับหน้าที่การให้ข้าวไก่ เดี๋ยวให้ข้าวไก่แทนพ่อหน่อย เดินโรยไปเลยเรามีผู้ช่วยวันนี้เรามีผู้ช่วยนี่ไก่หนุ่มเยอะมาก ตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง ในไก่หนุ่มนะครับที่พี่เอฟเก็บไว้ เริ่มสวยแล้ว นู่นแล้วนู่นอีกตัวหนึ่งเห็นไหม นี่แม่ไก่บังอยู่ นี่สวยเปล่านี่วิ่งไปแล้วนั่น ตัวนี้ก็สวยนะครับสีดู ก็มีสวยๆหลายตัวอยู่ นี่เห็นไหมอ่ะต้องถ่ายแบบนี้นี่ตัวนี้สวยเห็นไหมตัวนี้สวยแล้วก็สีเทาดิสีเทาสีเทาสีเทา สีเทาเพาะไม่เยอะนะแต่ก็เพาะบ้างนะครับผม นี่ตัวนี้ โอ้ยดู แล้วก็ตัวนี้ไก่หนุ่ม เนี่ยตัวนี้จะโตกว่าเขาหน่อย นี่ตัวนี้ใหญ่นะครับ มีเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยๆแผ่นกล้องไปเนาะ จะให้ดูนี่ตัวนี้ก็อีก ก็จะมีประวัติ นะมีพันประวัติพันพ่อพันแม่อยู่ทีนี้แม่ไก่ตัวเมียไก่สาว แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาอีกเยอะอยู่นะครับอยากจะให้ดูต่างชาติอ่ะ นี่ต่างชาตินี่โอ้โหเสียงตุบกันข้างหลัง <laughs> ก็จะชุลมุนวุ่นวายหน่อยเนาะตอนให้ข้าวไก่นะครับผมก็จะมาประมาณนี้ แม่ต่างชาตินะครับแล้วก็ได้ลูกอีกชุดหนึ่ง แต่น่าจะเป็นตัวเมียแล้วแหละ นะฮะ นี่ต่างชาติอีกตัวหนึ่งตัวนี้สวยโครงสร้างดีเห็นไหม ก็ชุดเนี้ย เหลือ2ตัวเอง นะครับก็ฝนตกใหม่ๆแล้วก็ ป่วยตายไปเยอะอยู่ แล้วเดี๋ยวถ้ามีทางไหนกันนี่เราไปดูต่างชาติตรงนี้ดูต่างชาติตรงนี้ต้องค่อยไปนะพอเราถือไม้แล้วเขาก็จะตกใจ นี่ต่างชาติเห็นไหมอยู่ตรงตูดไก่ไข่ นี่ต่างชาตินี่หนึ่งตัวนี่จะเป็นหนุ่มเนาะจะเป็นหนุ่มเนาะมี2ตัวนะครับตัวผู้นี่ตัวคู่ในตัวกลางนี่ คือตอนแรกมี4ตัวก็ เนี่ยก็จะไล่กันไปไล่กันมาอย่างเงี้ยแล้วก็ป่วยนะครับมีอาการป่วย นี่เห็นไหม คือใครแบบเฮ้ยแล้วไก่ไข่มาอยู่ด้วยจะปนมั่วไหมพีเอฟไม่ได้ปล่อยไก่ทับกันในนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไข่มั่วเนาะไข่ไก่ทั้งหมดที่จะไข่เนี่ยแม่ไก่ทั้งหมดที่จะไข่เนี่ย ก็จะไปเข้าล็อกผสมนะครับถึงจะให้ไข่ได้อันนี้ ตัวเมียนะครับตัวเมียต่างชาติเป็นไงสวยไหม แล้วก็มีไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มก็อยู่นี้ ไก่หนุ่มอยู่นี่ นี่ ชำไว้นะครับนี่ชำไว้ ก็กินนอนอยู่นี้เลยปล่อยเดินอยู่นี้เลยนะครับไก่หนุ่มเริ่มยิงแล้วเริ่มยิงแล้วเห็นไหม มีหลังคาให้แบบนั้นยังทำไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเล้าชำเนี่ย ก็ทำให้ดู ดีกว่านี้อีกนิดนึง นี่ก็แม่ไก่บางตัวก็จะเริ่มจับเข้าล็อกผสมนะครับค่อนข้างเยอะอยู่ นี่ก็จะแผ่นไก่หนุ่ม แล้วก็หนุ่มเนี่ยพอเริ่มกินข้าวอิ่มแล้วเขาก็จะเริ่มเดินไปแล้ว แต่ตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยมาก สีออกดู นี่ก็กินข้าวกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมให้น้องโมเดลโรยข้าวไก่ แล้วก็ชุดนี้นี่กำลังเลี้ยงลูกนี่ให้เลี้ยงลูกเองนี่ นี่4ตัว ก็มีอีกนะครับแล้วก็มีชุดที่เพิ่งเอาลงรังมาใหม่นะครับให้แม่เขาเลี้ยงอยู่นี่ เนี่ย3ตัวแล้วก็ชุดนี้ความหวังนี่ชุดความหวังหมู่บ้านนี่4ตัวนี้ เนี่ย4ตัวนี้นะครับผมแม่เป็นเลือดชิดนะ แม่เป็นเลือดชิด เหนือพยัคฆ์นะครับสายพยัคฆ์เล็กเนาะแล้วก็มาเข้ากับ จงอางดำ สายอัศวินดำครับ สีออกดำๆนะสวยเลยสวยเลยอันนี้ต่างชาตินี่ต่างชาตินี่เห็นไหม หูขาวเอ้ยยะ หงอนเงือกนะครับหงอนลูกผสมนะเราดูก่อนนะเงือกผสมมีหงอนนะเขาเรียกว่าหงอนอะไรพี่เอฟก็บอกไม่ถูกกับเพราะว่าพ่อเขาเป็นหงอนเงือกแม่เป็นหงอนธรรมดาแล้วดูหงอนก็ดิ เนี่ยสังเกตดีหงอนเขาจะเป็นปลายเงือกนะครับ แล้วก็มีหงอน ก็จะโดนเนี่ยเชิงไล่อย่างเงี้ย เชิงตัวนี้สวยเพียบชอบตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดแม่เป็นเลือดชิดเหมือนกัน เนี่ยแม่ก็เป็นเลือดชิดนี่ก็แม่เลือดชิดนี่แม่เลือดชิดนี่ ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ที่เป็นแม่เลือดชิดเนี่ยก็จะได้ชุดหนึ่งประมาณ4ตัว6ตัวประมาณ6ตัว แล้วก็จะเลี้ยงให้รอดอีกนะครับก็จะเลี้ยงให้รอดมันก็จะเหลือ4ตัว3ตัวตัวหนึ่งอะไรเงี้ย อันนั้นคือคอกแรกนะครับคอกแรกเหลือตัวหนึ่ง คอกที่2เหลือ2ตัวเหลือ2ตัวนี่คอกที่2คือรุ่นนี้นี่คอกที่2เหลือ2ตัว อันนี้คอกที่3เหลือ4ตัว4ตัวนี้ยังต้องรอลุ้นไปอีกนะเนี่ยคอกที่3เหลือ4ตัว แล้วก็ นั่นไงที่เหลือก็กำลังกินกันอยู่นี่ก็รอลุ้นให้โต อีกหน่อยหนุ่มต่างชาติอยู่ตรงนู้นอีกนะครับแม่ไก่อยู่ตรงนู้นไก่ไข่ก็ไข่ดีแท้นะครับ ค่อยๆแผ่นกล้องไปก่อน เนี่ยก็จะปล่อยให้กินข้าวเนี่ยกินข้าวเปลือกโคตรเปลืองเลย แล้วก็เจ้าเหนือพยัคฆ์ก็อยู่ข้างใน ก็กำลังไข่นะครับแม่ไก่กำลังไข่ใส่แม่ไก่ให้ทีละตัวเนาะนี่ไก่ไข่ก็ไข่อีก4ฟองนะครับเดี๋ยวต้องเก็บขึ้นไป วันนี้ก็พามาดูไงมาอัปเดตให้ดูว่าไก่ กำลังขึ้นหนุ่มนะครับผมก็มีประมาณนี้เกือบ10ตัวนะครับก็อีกสัก3เดือนน่ะ ก็หมดฝนพอดีแหละหมดฝนพอดีก็เข้าหนาวก็เกือบหมดหนาวเลยไหมหมดฝนพอดีนะครับผมก็กว่าจะเริ่ม นั่นแหละอย่างที่เรารู้กันนะครับก็เข้าหน้าร้อนพอดีครับจังหวะมันก็จะเข้าหน้าร้อนพอดีนะหลักง่ายๆนะครับเรา จะตั้งหน้าตั้งตาปั๊มลูกไก่เนี่ยตอน เขาเรียกว่าอะไรเข้าพรรษาเนี่ยช่วงเนี้ยคือจะเป็นการที่เราต้องรีบปั๊มตั้งหน้าตั้งตาปั๊มลูกไก่เพราะว่าหนึ่งอากาศได้นะครับผม อากาศมันได้ แม่ไก่จะฟักลูกออกดีการผสมก็จะติดดีนะฮะนี่คือความลับมันก็ไม่ความลับหรอกคือคนสมัยก่อนสมัยแก่คนโบราณเขาก็ทำกันอยู่แล้ว นะเขาจะเพาะลูกช่วง เข้าพรรษานะครับแล้วไก่มันจะไปโตพอดีช่วง หน้าแล้ง ช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงเขาเรียกว่า เสร็จนาแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ก็จะเข้าสู่วิถีชีวิตคนไทยแล้ว พอเสร็จจากทำไร่ทำนาแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเอาข้าวไปขายเสร็จเรียบร้อยแล้วกูไม่รู้จะทำอะไรละคราวนี้อ่ะหาการเล่นมาแล้วครับ นะครับทอยลูกเต๋าเล่นกันบ้าง <laughs> ใช่ไหม ไปหาอะไรนู่นนี่นั่นนะครับตามวงลำวงอะไรกันให้มั่วอีลุงตุงนางคนไทยแล้วก็ ที่สำคัญก็คือไก่กีฬานะก็จะทันพอดีนะแล้วช่วงไก่ที่ลูกไก่ที่เราเพาะให้มันออกเนี่ยช่วงทับช่วงนี้แล้วก็มันก็จะไปทับช่วงเข้าพรรษานะครับแล้วก็อีก ระยะหนึ่งเขาก็จะไปออกพอเขาไปออกกว่าเขาจะโตเป็นหนุ่มเสร็จปุ๊บ เขาจะขนเขาจะอยู่ใช้งานได้นานนะครับนานกว่าไก่ที่ค่อมฤดูฝน มันจะค่อมฤดูฝนพอจะสุดไม่สุดก็ผัดขนอีกแล้วจะสุดไม่สุดก็ผัดขนอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเขาก็เป็น เป็นหลักที่เขาเรียกว่าคนโบราณเขาก็ดูไว้ศึกษาไว้แล้วก็บอกเล่า 90 หรือว่าบอกต่อลูกรุ่นลูกรุ่นหลานมาเรื่อยๆจนถึงรุ่นเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ พีเอฟจะเป็นคนที่เน้นเพาะไก่ช่วงเข้าพรรษามากนะครับ แล้วก็จะเอาไก่ ลงรังนะครับ ทุก ถ้าเกิดมีลูกไก่เนี่ยเราจะรอให้จนถึงวันพระตอนเช้าเราก็จะเอาลง นะคนโบราณบอกนะแต่ปกติพีเอฟก็มาถึงเจอก็เอาลงเลยแต่เขาบอกว่าทางที่ดีคือให้ลงทุกวันพระนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องคุยกับใครเดินลงมาแล้วก็เอาแม่ไก่ลงรังพร้อมลูกไก่เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ เดินลงมาปกติเจอลูกไก่ปุ๊บดูแข็งแรงวัวเอาลงเลยนะครับเลิกสะดวกนะแต่ถ้าเกิดใครอยากให้ฉมังอย่างนั้นก็ต้องลงทุกวันพระนะครับเช้าวันพระ ก็เอาลูกไก่ลงนะฮะถ้ามีเวลาเนาะ โอเคคลิปนี้พี่เอฟว่าไปละ นะครับก็มาอัปเดตเล็กน้อยไก่หนุ่มหล่อๆหลายตัวเลยนะฮะถ้าขึ้นเป็นหนุ่มแล้วเข้า เขาเรียกว่าเข้าล็อกชามสวยๆอย่างตัวเมื่อกี้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะคลิปนี้เพียบไปแล้วบ๊ายบาย